ชาวบ้านแล้วก็บุตรหลานและกำลังทหารค่ะก็ต่างเตรียมความพร้อมนะคะเตรียมเรือพนมพระเพื่อร่วมงานบุญใหญ่ออกพรรษาสุราษฎร์ธานีค่ะประเพณีชักพระทอดผ้าป่าครั้งที่ เก้าสิบเก้า ถือว่าเป็นงานออกพรรษาที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะคะ บรรดาบุตรหลานและก็ชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่พัฒนาและทหารพัฒนานพคสี่หกช่วยกันเติมสีให้กับเรือพนมพระของวัดบ้านใหม่พัฒนาตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จะเข้าร่วมขบวนเรือพนมทางบกในประเพณีชักพระทอดผ้าป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของชาวสุราษฎร์ธานี แล้วก็เป็นประเพณีออกพรรษาที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเรือพนมพระทางบกถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของประเพณีออกพรรษา โดยเรือพนมพระแต่ละลำจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกัน บางลำใช้พญานาค บางลำเป็นหงส์ บางลำเป็นครุฑ เช่นเดียวกับเรือลำนี้ค่ะที่ทำเรือแบบนารายณ์ทรงสุบรรณในรัชกาลที่เก้า ซึ่งในตัวเรือนะคะตัวลำเรือจะประกอบด้วยโขนเรือ ซึ่งใช้เป็นรูปพระนารายณ์ทรงอยู่บนหลังพระยาครุฑบริเวณกลางลำค่ะจะมีบุษบกไว้ประดิษฐานพระพุทธรูป ด้านบนเป็นฉัตรส่วนท้ายเรือจะเป็นธงและกลองตะโพน ตลอดลำเรือจะมีลายไทยสวยงามตลอดลำตามเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยค่ะ
ทางด้านของพันเอก พลพัฒน์เทียนไทยนะคะ ผู้บังคับหน่วยค่ะ พัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก นะคะ ก็กล่าวว่าการร่วมงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของหน่วยค่ะ ในการส่งเสริมศิลปะประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน ซึ่งได้มีการจัดกำลังร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อที่จะทำการตกแต่งเรือพนมพระในวัดที่ใกล้หน่วยนะคะ ร่วมกันสนับสนุนค่ะกำลังพลเข้าร่วมชักลากพระพนม พนมพระนะคะในวันออกพรรษาเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีร่วมกับชาวบ้านและก็ชุมชนสำหรับในปีนี้ค่ะมีเรือพนมพระทางบกและก็ทางน้ำเข้าร่วมไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยลำค่ะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงใกล้เคียงก็ได้ร่วมกันทำบุญในวันพระใหญ่ของชาวพุทธซึ่งทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ที่ต่อเนื่องกันมาปีนี้ก็เป็นปีที่ เก้าสิบเก้า ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ
ค่ะ ก็สามารถไปร่วมกัน